ครับสวัสดีนะครับวันนี้กลับมากับช่อง Ford by โอ บิ้วๆอีกแล้วนะครับวันนี้น้องโอนะครับมากับเจ้าตัวนี้เลยนะครับตัวกระบะ Open Cab XLT นะครับราคาค่าตัวของเขานะครับอยู่ที่ 804,000 บาทเท่านั้นนะครับผมก่อนรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe โอด้วยนะครับ โอจะบอกว่าคันนี้นะส่วนลด150,000ต้องมีนะครับแล้วก็ฟรีประกันให้นะครับอยากได้แต่งหรือว่าอยากได้ดอกเบี้ย0%บอกได้นะครับผมหรือว่าเดิมๆซื้อสดบอกได้โอจัดส่วนลดหนักๆให้เลยนะฮะ ครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเจ้าตัวนี้มีดียังไงนะครับ สำหรับเจ้าตัวกระจังหน้าตัวนี้นะครับ จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับผมนี่เลยนะครับจะเป็นเอกลักษณ์ของ XLT นะฮะ ถือว่าหล่อเลยนะครับผมไฟ C-clamp นะครับ ไฟ LED ตรงนี้นะครับจะมีครอบโครเมียมด้วยนะครับผม นี่โอพามาดูด้านล่างด้านข้างๆล้อนิดนึงนะครับ ตัวล้อตัวนี้นะครับจะเป็นของ Bridgestone นะครับเดิมๆโรงงานนะครับจะเป็นขอบ 17 นะครับ 255/70R17 นะครับโอ้โหอันนี้หล่อๆเลยนะครับ อันนี้จะเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับผม170แรงม้านะ ก็ถือว่าตอบโจทย์ลูกค้าแล้วครับกระจกข้างนะครับจะมีไฟเลี้ยวบ่งบอกให้ด้วยนะครับเวลาเราขับรถกลางคืนก็จะมีจุดเด่นของเขามากนะฮะ ตัวบันไดข้างครับบันไดข้างก็ค่อนข้างพรีเมียมแล้วครับจะมีการลื่นให้เราด้วยนะครับแล้วก็จะออกแบบเป็นร่องนะครับ เวลาลูกค้าปีนขึ้นอย่างเงี้ยมันจะสะดวกสบายมากขึ้นนะครับมีคันเดียวนะอย่างที่โอเกินนะครับรุ่นนี้เป็น smart keyless แล้วนะครับผม นี่เลยครับ smart keyless แล้ว ในส่วนของฝาท้ายนะครับนี่ครับฝาถังน้ำมันนะฮะ ปลดล็อกรถปุ๊บเติมได้เหมือนเดิมครับของ Ford เอกลักษณ์พิเศษของเขานะครับ ยางด้านหลังนะครับอยากแต่งเพิ่มบอกได้นะครับหรือยางเดิมๆเน้นใช้งานก็เอาเดิมๆนะครับอยากเน้นหล่อก็บอกได้ครับเดี๋ยวโอใช้งบพิเศษไปแต่งให้เลยนะฮะ ในส่วนของตัวบันไดท้ายครับก็จะมีที่ปีนนะครับเอกลักษณ์ของ Ford อยู่แล้วนะครับอันนี้ ตัว XLT เป็นกระบะค่อนข้างพรีเมียมแล้วครับ บันไดท้ายมีให้มาเดิมๆโรงงานแล้วนะครับมีไฟ2ป้ายให้ด้วย นี่เลยครับไฟ2ป้ายนะครับ แล้วจะมีกล้องหลังตรงนี้นะครับคุณลูกค้า แล้วก็มีไฟตรงนี้ฮะไฟตรงกระบะด้านท้ายข้างหลังนะครับก็จะดูง่ายเพิ่มเมื่อขึ้นนะครับผม นี่เลย ผมพามาดูด้านข้างนิดนึงนะครับเป็นตู้กับข้าวแล้วนะครับเปิดง่ายนะ smart keyless ตรงนี้เนาะ อันนี้เป็นเบาะผ้านะคุณลูกค้า เดิมๆจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวจัดเบาะ cab หนังพิเศษให้เลยนะครับ พิเศษให้เลยสุดๆด้านหลังมีตรงนี้ด้วยครับ นี่ครับต่อแจ็คไฟนะฮะ ถือว่าจบเป็นไฟ LED นะครับคันนี้ อย่างที่โอเกินไปนะครับเป็นเบาะผ้านะครับอันนี้จะเป็นปรับ manual อยู่นะครับ ไฟจะเป็นไฟปรับสูงตรงนี้ได้แล้วนะครับสามารถปรับแสงไฟได้นะฮะ นี่ครับสามารถปรับหน้าจอเรืองไมล์ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ปรับความสูงของไฟตรงนี้ได้ ไฟเป็นไฟออโต้แล้วนะครับเราสามารถตั้งตรงนี้ได้เลยนะครับจะตั้งแบบไหนตั้งได้หมดเลยนะฮะ เป็น engine นะครับสามารถ เบรกเหยียบคลัตช์สตาร์ทได้เลย นี่ครับเห็นไหมครับคุณลูกค้า นี่ครับหน้าจอเขาค่อนข้างใหญ่นะครับพวงมาลัยไฟฟ้า 100% แล้วนะฮะ หน้าจอใหญ่มากครับเขาจะบอกสถานะทุกอย่างนะครับเปิดประตูทิ้งไว้หรือเปล่าดึงเบรกมือไว้หรือเปล่านะครับอันนี้เขาจะฟ้องเพื่อความปลอดภัยเนาะ ในส่วนตรงนี้ก็คือระบบความปลอดภัยมาเต็มแล้วนะครับผม มี cruise control ตรงนี้แล้วนะครับมี limit ความเร็วเนาะ สั่งงานด้วยเสียงกดตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็เพิ่มลดเสียงตรงนี้ได้เลย รับเข้าโทรศัพท์รับเข้าโทรเข้าโทรออกตรงนี้ได้นะครับ เอาไปเร็วๆนะครับโอ้โหรถ limited ครับมีคนรอถ่ายเพียบ นี่เลยครับ wireless charge สามารถชาร์จตรงนี้ได้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดา6 speed นะครับ มีที่ต่อมือถือตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับผมตั้งโหมดการขับขี่เราตั้งง่ายมากครับตรงนี้ได้เลยนี่ครับ ปรับได้2โหมดนะครับมีโหมดประหยัดกับโหมดปกตินะครับเราสามารถปรับโหมดได้เลยนะครับ หน้าจอถือว่าใหญ่เลยนะครับ XLT ตัวนี้นะกระบะพรีเมียมที่โอบอกไปนะ โอ้โหหล่อๆไปเลยนะครับผม ในส่วนของตัว ที่พับกระจกจะเป็นที่พับแบบว่าเป็นไฟฟ้าแล้วนะครับปรับซ้ายขวาได้เลยนะฮะ บางรุ่นยังต้องพับมืออยู่นะครับอันนี้คือพับไฟฟ้าแล้วนะครับ ที่เปิดประตูของ Ford จะเป็นแบบนี้นะครับโอ้ย้ำนิดนึงเนาะจะเป็นเอกลักษณ์ของ Ford นะครับ อย่างที่เกริ่นไปครับตัวนี้นะครับโปรจักรหนักๆให้เลยนะครับเหลือคันเดียวนะสีดำ โปรโมชั่นพิเศษมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโปรโมชั่นช่วงท้ายคลิปกันนะครับว่าเด็ดดวงยังไงนะฮะรีบมาจับจองกันได้นะครับผมระบบความปลอดภัยเต็มขนาดนี้ครับโอ้โหกระบะพรีเมียมสุดๆและไม่ผลิตเพิ่มนะครับมีจำนวนจำกัดนะหมดแล้วหมดเลยนะครับรีบทักมาได้เลยครับเดี๋ยวเรามาดูโปรโมชั่นช่วงท้ายคลิปกันนะครับ ครับจบไปแล้วนะครับสำหรับตัว Open Cab XLT นะครับเอาย้ำราคาอีกทีนึงนะครับราคา 800,000 นะครับ 4,000 บาทนะฮะผมไม่ขายนะส่วนลด 150,000 ไปเลยนะครับผมอยากได้โปรดีๆแบบนี้นะครับสแกน QR Code ด้านล่างได้นะครับแล้วก็ติดต่อได้ที่เบอร์นะครับ 0969675411 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับโอขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เด็กไทยก็ไม่ได้เด็ก ชอบหากินกับเพื่อนแล้วเรา